วันที่ ยี่สิบแปด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เวลา สิบสามนาฬิกา สำนักงานเกษตรจังหวัดเพชรบูรณ์พร้อมคณะกรรมการประกวดสุดยอดมะขามหวานจังหวัดเพชรบูรณ์ แห่งปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ออกตรวจสวนมะขามหวานของนายสุนันท์ นวลยง เกษตรกรหมู่ หก ตำบลตะเบาะ อำเภอเมืองเพชรบูรณ์ ผู้ชนะเลิศการประกวดมะขามหวานปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม สายพันธุ์สีชมพู และสวนมะขามหวานของนางสังเวียนนวลยง เกษตรกรหมู่ หก ตำบลตะเบาะ อำเภอเมืองเพชรบูรณ์ ผู้ชนะเลิศการประกวดมะขามหวานปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม สายพันธุ์ขันตี โดยมีนางศศิธรกาหลงเกษตรและสหกรณ์จังหวัดเพชรบูรณ์เป็นประธานคณะกรรมการการประกวดสุดยอดมะขามหวาน